ครับ ตามมาด้วยป้ายการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 กระบี่เกมในคราว 90 คนร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ด้วย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ที่ 1 นะครับ
จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สำหรับการจัดการแข่งขันในปีนี้ครั้งที่ 43 นะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมไปจนถึงวันที่ 30 มกราคมกระบี่เกมในครั้งนี้ด้วยครับ นำโดยท่านสุรัตน์ จารณโยธินนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ครับ นักกีฬาทั้งหมดขวาหัน
ที่มาอยู่ณที่นี้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งมีข้าราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จำนวน 4 ราย กระบี่เกม พร้อมด้วย ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษาผ่านในพิธีเพื่อนำทูลเกล้าถวายของที่ระลึกในโอกาสต่อไป
ไม่เห็นเลย นึกว่าจะยกไม้ตั้งแต่
อืม
นักกีฬาโคราชนะครับ สังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่เป็นผู้ฝึกสอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาญจนา การ การเปิดการแข่งขันอย่าง และยิ่งใหญ่ ขอเสียงปรบมือ ครับ